ทั้งหมด ห้า ยกด้วยกันครับมี championship fight ครับ championship round เนี่ยเพิ่มขึ้นมาครับอีกสองยกด้วยกันครับกรรมการผู้เวทีครับกรรมการไพฑูรย์กบกลาง เดี๋ยวเราไปแนะนำนักมวยทั้งคู่ครับ เริ่มต้นกันที่นักมวยมุมน้ำเงินกันก่อนครับ นี่ครับ วัยสามสิบสองปีครับชนะเจ็ดสิบห้าแพ้ยี่สิบสี่เสมอหนึ่งครับ นี่คือนักชกที่ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าสถิติถ้านับจริงๆเนี่ยน่าจะอีกเท่าตัวหนึ่งครับจาก สถิติที่ส่งมาครับ ก็นักชกจากสสมหมายครับ แล้วก็เจอกับซื่อสัตย์เจอกับแปะยิ้มยอดกตัญญูเจอหมดแล้วครับเป็นการ เดบิวต์ไฟแรกครับของ RWS เป็นการ เดบิวต์ที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันเลยครับ
โอ้โหถือว่ามาแบบ สุดๆเลยนะครับเมธีสอสอต้อยแปดริ้วครับโอ้นี่มีกองเชียร์มาเพียบเหมือนกัน มาดูมุมแดงครับ นี่คือนักชกที่ แฟนคลับก็เยอะเหมือนกันนะครับ แฝดมหัศจรรย์จากจังหวัดขอนแก่นครับถือว่าโด่งดังมา นานเลยนะครับ แล้วก็ได้รับการสรรสร้างมาอย่างสุดยอด นี่ครับอดีตแชมป์อ้อมน้อยในรุ่นแบนตัมเวท แล้วก็เคยเป็นได้เหรียญทองนะครับในส่วนของ Muay Thai สมัครเล่น ได้เหรียญทองเลย แล้วก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยด้วยครับ ในการไปชกในส่วนของ Muay Thai สมัครเล่น วันนี้นี่ก็มาพร้อมความมั่นใจครับดูร่างกายเนี่ยถือว่าแหมเปรี้ยเลยนะครับ นี่ครับขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียน
เอาครับมาดูกันครับเข็มขัดแชมป์เฉพาะกาลเส้นนี้จะไปอยู่ที่เอวใครครับ จะต้องถ้าไม่มีถ้าไม่ลงเอยด้วยกันเสมอกันเนี่ยจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำลายอาถรรพ์และก็ประสบความสำเร็จครับได้เข็มขัดแชมป์กลับไปครับยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ มาดูกันครับยับซ้ายเตะซ้ายขึ้นมาครับแข้งขวาครับเมธีเตะขวาขึ้นมายับซ้ายครับขุนศึกน้อย เข่าขวาครับเตะขวาขึ้นมาครับ โอเมธีเนี่ยร่างกายยังเปรี้ยอยู่เลยครับยับซ้ายไปก่อนครับ ถือว่ารักษาสภาพร่างกายตัวเองไว้อย่างดีเลยครับ แข้งซ้ายไปครับ เดินมาเตะซ้ายหลุดแล้วแข้งขวาไปครับเตะขวาตัดมาฮุกซ้ายเติมแข้งขวาไป
เมธีนี่ก็ถือว่าตั้งใจซ้อมมาเลยนะครับแล้วก็คิดว่าจะมาเดินบู๊ครับ เอาครับเจอสับล่างเข้าไปครับเมธีต่อยหมัดคืนเอาละครับเริ่มจะขู่ลุกหนักครับ จังหวะเสียบเข่าวงในครับแหมอุ้ยเนี่ยศอกครับ แม่มีศอกแบบฟันใกล้ๆครับของขุนศึกน้อย โอ้เริ่มจะดุเดือดแล้วนะครับแน่นอนว่าแชมป์เนี่ยใครก็อยากได้ครับเอาละครับแข้งขวาไปต่อยหมัดคืนครับแล้วสับล่าง
เดินครับเร็วขึ้นครับ เมธียังไงดีครับซ้ายอูแต่โดนเตะตัดล่างครับ มีเป๋เล็กน้อยเหมือนกันครับจังหวะขาหลักขาเดียวแล้วโดนเตะลวกไปครับ ก้มมาต่อยลำตัวเจอแข้งซ้ายสวนขึ้นไป ขยับถีบครับของขุนศึกน้อย เจอถีบสกัดไว้อีกครับเมธีเข่าลอยสองชั้นครับขุนศึกน้อยครับ ดียังเข้าไม่ลึกพอครับ เตะซ้ายมาพยายามบวกคืนครับรวบไว้วงในตีครับ ตีซ้ายคืนไป ซ้ายมาเสียบซ้ายคืนครับถีบหน้าอีกทีหนึ่งครับทางด้านขุนศึกน้อย
ผลนี้เร่งกันตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ อย่าลืมว่านี่คือการแข่งขันในรูปแบบของห้ายกครับ ตับไปครับแหมแข้งขวายังไว ความปราดเปรียวเนี่ยอยู่ที่ขุนศึกน้อยแน่ครับ เอาครับเมธีเดี๋ยวดูว่าจะเข้าอย่างไรครับ ในวัยสามสิบสองครับร่างกายเนี่ยยังพักการครับเนี่ยโอ้โดนแข้งเนี่ยพอยืนวงนอกเนี่ยโอ้มาเลยครับแข้งเตะได้ทางซ้ายทางขวานี่หนักเท่ากันนะครับขยับเดินต่อครับเมธีโยกหาจังหวะครับ ต้นๆเนี่ยจะดูไล่ยากนิดนึงครับเตะล่างไปโอ้โหโดนขาครับแม่มีสะดุ้งนิดหน่อย
อืมมีสะดุ้งให้เห็นครับ ยับซ้ายครับ บวกหมัดขวามีเหมือนกันครับเมธีแต่เจอแข้งขวาของขุนศึกน้อยสวนคืนไปครับ ขยับทีมาเตะขวาครับโยกเคทิ้งลงไปครับ ตอนนี้ครับตัดกำลังได้พอสมควรเหมือนกันครับแต่ต้นๆนี่ก็ยังเรี่ยวแรงกันยังดีกันอยู่ครับ เดินต่อครับเมธี พยายามลงทุนเดินเข้าหาแต่โดนแข้งขวาได้อีกแล้วครับซ้ายมาอีกทีครับขุนศึกน้อยครับจังหวะการออกอาวุธนี่ค่อนข้างจะรวดเร็วครับ เตะขวามาฮุกขวาคืนเตะซ้ายครับตวัดมาอีกทีครับขุนศึกน้อย
ถือว่ามีความไวนะครับ แข้งนี่ซ้ายขวานี่ เอาละครับเมธีนี่ถือว่าต้องให้ทีมงานไปแก้เกมกันแล้วครับยกแรก ยังเข้าไม่ติดนะครับนี่ครับโอ้โหยกแรกนี่เข้าไม่ถึงตัวครับ โอ้ดูจะเริ่มจะเครียดนะครับ ส่วนขุนศึกขุนศึกน้อยเนี่ยโอ้โหมาแบบ ว่องไวมากครับ เดี๋ยวดูครับระดับทีมงาน ระดับโลกนะครับค่ายซุปเปอร์เล็ก Muay Thai ครับเดี๋ยวดูว่าจะแก้เกมให้กับเมธีอย่างไร เพราะว่าเจอแบบความไวครับขุนศึกน้อย
มาดูภาพช้าครับเข่ามาเตะคืนกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับ เตะขวาต้นขาครับนี่ครับโอ้เตะมีสะดุ้งด้วยครับต้น ที่ต้นขาครับ เข่าขวาของขุนศึกน้อยครับ แล้วก็กระโดดเข่าลอยสองชั้นครับยังดีไม่ลึกพอครับนี่ครับ หากไปนิดเดียว เอาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับยกสองครับจะเป็นอย่างไรครับ ดูตอนหมด ยกแรกเข้ามุมนี่เราก็เห็นเลยครับภาษากายของทั้งคู่นี่ ค่อนข้างที่จะ รู้จังหวะกันแล้วนะ
ครับ
พอจะประเมินสถานการณ์ได้ครับยกที่สองครับลุยกันต่อครับ มาเช็คคะแนนยกแรกกันนิดนึงครับ เป็นทางด้านขุนศึกน้อยครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ ออกนำไปก่อนครับยกแรก เตะซ้ายดักไว้ครับขุนศึกน้อย ซ้ายอีกทีครับ เมธีต้องต้องลงทุนแล้วต้องอาจจะต้องเร็วกว่านี้หน่อยครับ
โอ้นี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าจากไฟกิ๊กครับโอ้สี่สองกับยี่สิบสี่ครับโอ้แล้วดูเมื่อสักครู่นี้ศอกครับแหมมีสะดุ้งเหมือนกันครับเมธีเอาละครับตอนนี้นี่คือเจ็บเป็นเจ็บ แตกเป็นแตกแล้วครับคือต้องกล้าลุยแล้วครับเพราะว่าเนี่ยวงนอกในความเร็วครับ เรียกว่าปั่นป่วนไปพอสมควรนะครับเอาแข้งซ้ายอีกทีครับแล้วศอกครับโอ้โห อ่ะวงในมาแล้วครับจับในขึ้นคออ่ะก็ต้องเริ่มชวนที่จะให้ขุนศึกน้อยนี่ใช้แรงบ้างครับ
อืมเอาครับศอกสั้นๆครับทางด้านขุนศึกน้อยครับ เมธีเจอทีบกระเด็นไปอีกครับ คงยังต้องเดินเร็วเข้าหานะครับความพยายามเนี่ยมีอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้นี่ยังเข้าไม่ถึงตัวน้องครับเอาครับหมัดขวาได้ครับลงทุนรับแข้งแต่หมัดขวานี่ หน้าหงายเหมือนกันครับอพอมีช่องอยู่ครับเมธี
โอ้อย่างนี้ได้ลุ้นเลยนะครับหมัดขวาตรงเมื่อสักครู่ครับแม่ ทำเอาหน้าหงายเงือบไปเหมือนกันครับ อ่ะขุนศึกน้อยโยกมาก้าวแทงอีกแล้วครับแทงซ้ายไปเดินติดตัวเลยนะครับเมธี เริ่มจะเห็นแล้วครับช่องทางครับถีบซ้ายไว้ โยกเข้าหาครับเตะก็ต้องให้ปล่อยให้เตะไปก่อนแล้วครับ แล้วก็เนี่ยเข้าถึงตัวแม่แต่ว่าถึงตัวก็ยังออกอาวุธไม่ได้
โอ้แต่ก็ต้องประเมินสถานการณ์หน่อยครับว่ารับเยอะๆไปก็ไม่ดีเช่นเดียวกันครับทางด้านเมธีครับ ขยับถีบซ้ายครับจังหวะความไวนี่เราเริ่มเห็นแล้วครับว่าเริ่มแตกต่างครับ ศอกมาแล้วก็เตะขวาแข้งขวาขึ้นมาครับของเมธี ขยับเดินหมัดครับต่อยลำตัวครับดักไว้ครับของขุนศึกน้อย เตะขาครับ แข้งซ้ายครับมาอีกทีครับ เข่าซ้ายเตะซ้ายเข้าก้านคอครับโอ้โห หล่นเลยครับแล้วจบเลยครับยกที่สองครับ โอ้นี่ครับ โอ้สวยสดงดงามครับช็อตน็อกครับ
โอ้ถือว่าเป็น perfect shot เลยนะครับโอ้จังหวะเตะล่างแล้วขึ้นบนครับ นี่ครับโอ้ฟาดให้สองทีเลยครับแล้วขึ้นเชือกครับแม่ โอ้โหดูครับจบในยกที่สองนะครับกับศึกชิงแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทครับของเวทีมวยราชดำเนิน โอ้อยากเห็นภาพช้าเหลือเกินครับแม่จังหวะคือวางแข้งเนี่ยสวยงามมากครับ เนี่ยอ่ะก็พยายามจะเรียกสติของเมธีกลับมาครับแม่ดูครับ โอ้ตามความเร็วไม่ทันแล้วสุดท้ายเนี่ยเจอฟาดเข้าที่บริเวณศีรษะนะครับ โอ้แบบนี้นี่โบนัส ได้เต็มๆครับแล้วก็ได้แชมป์ด้วยครับโอ้โห นี่ครับเป็นน็อกแรกของค่ำคืนนี้แล้วเป็นน็อกที่สวยงามซะด้วย โอ้เนี่ยบูมเนี่ยมันยังทำหน้าเครียดฮะ <laughs> มวยชนะแล้วฮะ เนี่ยก็ไปขอโทษรุ่นพี่นะครับ โอ้โหเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเส้นทางที่เราได้กล่าวกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยสุดท้ายได้ขีดให้เขานะครับเป็นแชมป์
อืมนี่ครับ สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จสักทีครับ ดูกันหน่อยครับช็อตไหนครับ จังหวะเตะซ้ายแล้วก็ขึ้นบนทันทีครับโอ้โห นี่ครับเข้าขมับครับนี่ครับบริเวณทัดดอกไม้ตรงนั้นแหละครับ ศูนย์รวมประสาทอยู่ตรงนั้นแหละครับนี่ครับวูบลงไปเลยครับดูครับสังเกตจังหวะขาของเมธีเลยคือขาแข้งอ่อนลงไปเลยครับนี่แหละครับ ดูอีกทีครับ เข่าก่อนครับวัดระยะแล้วก็ซ้ายสูงครับโอ้โหนี่ครับเต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ
นี่หลอกเตะล่างก่อนนะครับเตะลำตัวก่อนแล้วตวัดขึ้นบนเลยครับ โอ้สะใจครับทางด้าน ขุนศึกน้อยครับ เดี๋ยวดูการมอบเข็มขัด แล้วก็ชูมือไปทางการนะครับ เราได้แชมป์เฉพาะกาลเรียบร้อยครับ
The President of R W S and Board Director of Rajadamnern Stadium, Mister Bang
นี่ครับคุณแบงค์เทียนชัย ประธานอาร์วีแล้วก็กรรมการฝ่ายบริหารเวทีมวยราชดำเนินนะครับขึ้นมามอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะ ห้าสิบเจ็ด วิของยกสองนะครับ เราได้แชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทเรียบร้อย โอ้ถือว่าเป็นแชมป์ที่รอคอยมาอย่างยาวนานนะครับเส้นนี้ นี่ครับชูมือไปที่มุมแดงเลยครับ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลของเวทีมวยราชดำเนินในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ เดี๋ยวรอดูว่าอนาคตเส้นนี้นี่จะไปเดิมพันกับแชมป์ตัวจริงนะครับอย่างเพชรศิลาจะเป็นอย่างไรครับ แต่ที่แน่ๆนี่เราได้แชมป์คู่แฝด ที่เป็นแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินแล้วครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในห้วงเวลาเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นแชมป์แฝดเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมี รางวัลพิเศษ โอ้นี่ได้เป็น double เลยนะครับ เป็นเจ็ดแสนนะครับ
โอ
โอ้ seven hundred thousand นะครับ
้
โอ้นี่ยังงงอยู่เลยครับแหมได้เจ็ดแสนเลยนะ
เจ็ดแสนบาท
โอ้นี่ครับให้เจ็ดแสนเลยครับ
โอ้
โอ้เจ้าตัวช็อกเลยครับดีใจครับร่ำไห้เลยครับ นี่ครับ ต่อยมวยไฟเดียวเกือบล้านครับ ที่นี่มีให้ครับ
โอ้โหเนี่ย นี่ก็น้ำตาซึมไปด้วยนะครับทางด้านขุนศึกเล็กครับแม่ โอ้นี่ด้วยชัยชนะที่สวยงามนะครับจัดไปเลยครับเจ็ดแสนบาทนะครับ double bonus นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์แน่นอนครับโอ้